Takrai จัดเป็นพืชสวนครัว ถือว่าเป็น พืชล้มลุก อย่างเนี้ย เรียกว่า takrai แกง takrai แกง มันจะต่างกับ ตะไคร้หอม ตะไคร้หอมนี่ต้นมันใหญ่ แล้วข้างๆข้างล่างเนี่ยมันจะออกสีแดงๆม่วงๆแต่อันนี้สีมันมันเป็นสีน้ำตาลนะเพราะว่าตัดมาจากต้นหลายวันแล้วพอเขาตัดเขาก็ตัดเอาใบด้วย เพราะมันเกะกะมันไม่มีประโยชน์ถ้าแช่น้ำเดี๋ยวใบมันก็งอกใหม่ ตะไคร้ มัน มันก็ตายยากอะถ้าแช่น้ำมันก็มีรากได้แล้ว อันนี้ซื้อมา ก็ก็เรียกว่ายี่สิบบาทอะ มีโอกาสก็จะ เอามาทำพวกยำหรือถ้าหากว่ามีเวลาว่างมากก็ ทำ ทำเป็นเครื่องแกงเลยเป็นส่วนผสม อย่างนี้ก็ ตะไคร้นี่มันดีตรงที่ เอาไปดับกลิ่นคาวได้ยอดเยี่ยมเลย โดยเฉพาะเอาไปทำต้มยำ ต้องใช้ตะไคร้ ก็จัดเป็นพืชล้มลุกนะ ตะไคร้ ใบเนี่ยบางทีเวลาสมมุติว่าจะจะทานนี่ก็ต้องเอา ออกออกออกกลีบเปลือกข้างนอกเปลือกเปลือกนอกเอาออกหลายๆ ชั้นจนกระทั่ง ไม่มีคราบสกปรกก็เอามาใส่เครื่องแกง มีตะไคร้หอมก็ เอาไปทำ ไล่ยุงถ้าเป็นตะไคร้หอม มันไปทำน้ำมันหอม ระเหย แล้วกลิ่นก็หอมด้วย คนเนี่ยดมหอมแต่ ยุงไม่ชอบ ยุงไม่มากัดเราถ้าเรา ใช้ น้ำมันหอม ระเหยของ ตะไคร้หอม